นี่คือหมีดำหลิงหนานที่มีความยาวลำตัว2 เมตร คนทั่วไปเมื่อเห็นเขาก็จะหลีกเลี่ยง แต่เขากลับเต็มใจที่จะเป็นพาหนะให้คุณ และยังออกหาอาหารให้คุณ เพียงเพราะเหตุผลนี้ เมื่อฉีเหล่ากวนให้เขาด้วยพลังจิตเล็กน้อย เขาก็กลายเป็นหมีดำที่ฉลาด และถือว่าคุณเป็นเจ้านายของเขา แต่กลับมีกลุ่มทหารรับจ้างที่ไม่รู้ดี ที่ต้องการจะฆ่าเขา คุณทำหน้าสงบนิ่ง ยื่นนิ้วชี้ไปข้างหน้า พูดเย็นชาว่าสัตว์เลี้ยงของข้าพวกเจ้าก็กล้ากินได้หรือ คนอื่นๆ อยากจะหัวเราะเยาะว่าเจ้าคือใครกัน ที่สามารถใช้หมีเป็นสัตว์เลี้ยงได้ คุณเรียกมันมาด้วยเสียงหนึ่ง ดูว่าเขาจะยอมรับหรือไม่ ชายแก่ที่มีเคราแพะข้างๆเปลี่ยนสีหน้าทันทีแย่แล้ว มู่ปิงจูมีสีหน้าแปลกใจ ลุงเฉิน เกิดอะไรขึ้นในตอนนี้ ชายที่เพิ่งด่าคุณไปตาของเขาขยายใหญ่ สูญเสียการมองเห็น ร่างกายล้มลงอย่างแรง การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นทันทีทำให้ทุกคนตกใจ หันไปมอง เห็นจุดเลือดที่หน้าผากของเพื่อน ซึ่งได้เสียชีวิตไปแล้วฆ่าคนจากระยะไกล นี่คือระดับใดกัน คนที่ถูกมู่ปิงจูว่าจ้างต่างก็มีสายตาที่แหลมคม ความหวาดกลัวจึงแพร่กระจายในหมู่คน คุณตบหัวหมีดำเบาๆ น้ำเสียงเย็นชาแต่ทำให้ทุกคนหวาดกลัวไปซะ กลุ่มคนถอยหลังอย่างหวาดกลัว ชายแก่เคราแพ้รู้สึกโล่งใจเล็กน้อย รีบก้าวไปข้างหน้า เขาพนมมือ พูดด้วยความถ่อมตัวว่าข้าพเจ้าได้พบกับอาจารย์ ข้าพเจ้าชื่อเฉินซง เป็นแขกของตระกูลมู่แห่งลินหนาน ขอบคุณอาจารย์ที่ไว้ชีวิต ไม่เคยได้ยินมาก่อน พูดเสร็จคุณก็กระโดดขึ้นหลังหมีดำชื่อเมี่ยวฉิว เราไปกันทุกคนต่างอ้าปากค้างหมีดำตัวนี้แท้จริงแล้วคือพาหนะของเด็กหนุ่มคนนี้ เฉินซงรู้สึกหมดหนทาง และก็ไม่กล้าขัดขวางคุณจากการจากไป มู่ปิงจูก็รับก้าวขึ้นมา พูดว่าดูท่าทางของคุณ ก็ต้องไปที่เทือกเขาไอหลาว ไม่เช่นนั้นเรามาร่วมทางกันไหม ฉันสามารถให้คุณวันละ1 ล้านเป็นค่าจ้าง คุณไม่อยากสนใจ คีธานหินค่อยๆหายไปจากสายตาของทุกคน มู่ปิงจู้โกรธและกระทืบเท้า ยืก็แค่ขี่หมีเท่านั้นเอง ทำไมถึงหยิ่งขนาดนี้ คนก็ไม่รู้จักให้เกียรติกันบ้าง เฉินซงซือลูบเหงื่อที่หน้าผากแล้วพูดว่าคุณผู้หญิง เด็กหนุ่มที่เป็นอาจารย์ระดับปรมาจารย์เช่นนี้ จะสามารถรับเข้ามาง่ายๆได้อย่างไร พฤติกรรมของคุณเมื่อกี้ค่อนข้างจะไม่เหมาะสม หากทำให้เด็กหนุ่มที่เป็นอาจารย์ระดับปรมาจารย์โกรธ พวกเราคงจะไม่ได้รับผลดีอะไรแน่ มู่ปินจูแสดงสีหน้าเหยียดหยัน ไม่ใช่แค่ปรมาจารย์คนหนึ่งหรอก บ้านเราก็มีเหมือนกัน เฉินซงยิ้มขม คุณหญิง แม้ว่าตระกูลมู่จะมีปรมาจารย์ แต่คนที่อายุมากที่สุดก็เกิน 80 แล้ว คนที่อายุน้อยที่สุดก็เกิน 50 แล้ว แต่ปรมาจารย์หนุ่มคนนี้อายุแค่ 20 กว่า ความสำเร็จในอนาคตของเขายิ่งใหญ่มาก มู่ปินจูยังคงไม่ยอมรับความจริง เขาขมวดคิ้ว วิเคราะห์ถึงลุงเฉินหมีตัวนี้คือตัวที่โจมตีฉันเมื่อคืนนี้ และมันก็เป็นสัตว์เลี้ยงของคนคนนี้ บังเอิญคนนี้ยังอยู่ในรถและช่วยฉันไว้ คุณคิดว่าหมีตัวนี้เป็นคนที่เขาส่งมาหรือเปล่า เมื่อคืนนี้เขาก็แค่แสดงละครเองทั้งหมด เมื่อได้ยินเช่นนั้น เฉินซงก็รู้สึกงุนงง แต่เขาก็ไม่ทราบรายละเอียดของเรื่องนี้ มู่ปิงจูส่งเสียงเย็นชา ในโลกนี้ไม่มีเรื่องบังเอิญขนาดนี้หรอก ภายใน2 วันติดต่อกันฉันเจอเขา แม้ว่าเขาจะปฏิเสธการรับเข้าทำงานของฉัน แต่ฉันคิดว่าเขามาที่นี่เพื่อฉันแน่นอน หรือไม่เขาก็มีแผนบางอย่างกับตระกูลมู่ ปฏิเสธฉัน2 ครั้ง ทั้ง2 ครั้งก็เพื่อยกสถานะของตัวเองให้สูงขึ้น สีหน้าของเฉินซงเปลี่ยนไปคุณผู้หญิงโปรดระวังคำพูด เพราะอีกฝ่ายนั้นเป็นอาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ แต่มู่ปิงจูไม่สนใจเลย การคาดเดาของฉันสมเหตุสมผล หากเป้าหมายของเขาคือเทือกเขาไอลาโอ ต่อไปเราก็จะต้องพบกันอีกแน่นอน ถ้าเป็นแบบนี้เราก็ตามเขาต่อไป ดูซิว่าเขาจะเล่นกลอะไรได้ เมื่อได้ยินเช่นนี้ เฉินซงรีบห้ามคุณหญิง ไม่ควรทำอย่างนั้น นี่เป็นเพียงการคาดเดาของคุณเท่านั้น ถ้าโกรธเขาจริงๆก็จบกัน ลุงเฉินลองคิดดูดีๆ มันคือหมีฉีซง ร่างใหญ่ขนาดนี้ต้องทิ้งร่องรอยไว้แน่นอน เราแค่ต้องตามมันไปให้ห่างๆ มีมันเปิดทางให้เราแบบฟรีๆ เราจะได้หลีกเลี่ยงอันตรายหลายอย่าง เฉินซงครุ่นคิดสักพัก อดไม่ได้ที่จะชื่นชมความเฉลียวฉลาดของท่านหญิง การกระทำทุกอย่างราบรื่นไม่มีที่ติ ไม่แปลกใจที่อายุยังน้อย แต่สามารถอยู่ในตำแหน่งสูงในตระกูลมู่ได้ คุณและเหมยฉิวหลังจากอิ่มหนำสำราญแล้วก็เดินทางต่อไป คนที่ตามมาข้างหลัง ย่อมไม่รอดจากสายตาของคุณ เพียงแต่คุณไม่อยากสนใจ ขอเพียงไม่มาเกะกะเรื่องของตัวเองก็พอ ในขณะเดียวกัน ผู้เฒ่าผู้หนึ่งที่เป็นผู้นำด้านการปลูกข้าวในเมืองลั่วซาง ได้มาถึงที่พักของครอบครัวลั่วลั่ว เมื่อเห็นผู้มาเยือน ทั้งสามีและภรรยาต่างรีบต้อนรับท่านเก๋าอย่างอบอุ่น ท่านเก๋าไม่ได้เจอกันนานเลย ท่านเก๋าดูเหนื่อยล้าจากการเดินทาง และมีสีหน้าที่แสดงความเสียใจเล็กน้อยขอโทษด้วย ช่วงนี้มีเรื่องยุ่งๆมากมาย แต่ครั้งนี้ที่มาที่นี่ ฉันได้นำข่าวดีที่สุดมาฝากพวกเธอ ช่วงนี้สถานการณ์ของหลัวหลัวเป็นอย่างไรบ้าง ทั้งคู่เล่าถึงเหตุการณ์เมื่อคืนให้ฟัง หลังจากฟังแล้วก็ถอนหายใจด้วยความโล่งงอกนั่นดีแล้ว ถ้าหลัวหลัวเกิดมีอะไรขึ้น ข้าก็คงกลายเป็นคนบาปไปแล้ว แต่การรักษาในระยะสั้นเป็นเพียงวิธีชั่วคราว ในช่วงครึ่งเดือนที่ผ่านมาข้าพเจ้าได้ไปพบปะเพื่อนฝูง และในที่สุดก็พบ วิธีที่จะรักษาอาการหนาวจัดของหลัวหลัวได้อย่างถาวร ข้าพเจ้ามาที่นี่เพื่อพาหลัวหลัวไปรักษา อีกด้านหนึ่งมู่ปิงจูได้นำกลุ่มคน เดินตามท่านอย่างระมัดระวัง รักษาระยะห่างจากท่านไว้เสมอ หลังจากเข้าสู่ป่าใหญ่หลิงหนาน เมื่อค่อยๆเดินลึกเข้าไปในป่า อันตรายที่พบก็ยิ่งมากขึ้น ส่วนใหญ่มาจากการโจมตีของแมลงมีพิษ ซึ่งป้องกันได้ยาก แต่หลังจากที่เดินตามคุณมา พวกเขาก็ไม่มีปัญหานี้อีกแล้ว และตามเส้นทางที่คุณเดินหน้าไป มู่ปิงจูสามารถยืนยันได้ จุดหมายปลายทางของคุณคือเทือกเขาไอเหลา แต่ที่น่าแปลกคือ การเดินทางไปยังเทือกเขาไอเหลาควรจะเป็นเส้นตรง แต่คุณกลับเดินไป ในทิศทางที่แตกต่างออกไป และหลังจากเดินไป 3-4 กิโลเมตร ก็กลับมาสู่เส้นทางหลัก ปรากฏว่าคุณกำลังขุดยาสมุนไพร แม้ว่าจะเป็นยาวิเศษธรรมดาธรรมดา แต่ก็สามารถเติมพลังที่สูญเสียไปได้บ้าง ผ่านไป1 วันกับการวงเวียน ด้วยความคืบหน้าแบบนี้ ไม่รู้ว่าจะถึงเทือกเขาไอเหลาเมื่อไหร่ บางคนในทีมเริ่มไม่พอใจ มู่ปิ่นไล่ผลประโยชน์เอาชนะความเห็นต่างด้วยคุณธรรมเพิ่มเงิน เสียงบ่นก็หายไปในทันที แบบนี้แหละ ในวันที่สองที่เธอเข้าสู่ป่าใหญ่ลิงนาน ฟ้ามืดลง อากาศเริ่มเปลี่ยนไป เธอสูดจมูก พบว่ามันเป็นก๊าซพิษ ดูเหมือนว่าข้างหน้าน่าจะเป็นที่ลุ่ม ที่พ่อแม่ของลั่วลั่วเคยพูดถึง คุณตัดสินใจพักผ่อนคืนนี้ พรุ่งนี้เช้าจะข้ามหนองน้ำ คุณสั่งให้มีเครื่องมือชื่อเหมยฉิวไปล่าสัตว์ ไม่นานเขาก็คาบกวางกลับมา คุณย่างเนื้อกวางบนไฟจนมันมีเสียงดัง ส่วนเหมยฉิวอยู่ข้างๆ จ้องมองด้วยน้ำลายไหล จนคุณทนไม่ไหวและโยนกระดูกให้เขาถ่านหินกินกระดูกจนไม่เหลือเศษ เขาอาศัยอยู่ในป่าใหญ่ทางตอนใต้ของภูเขาหลิงนานมาหลายปี แต่ไม่เคยกินอาหารที่อร่อยขนาดนี้มาก่อน หลังจากกินเสร็จถ่านหินอยากจะเลียคุณ เพื่อแสดงความใกล้ชิด คุณก็ตบเขาจนเขาหลุดกระเด็นออกไป ไม่มีทางเลือกเขาจึงใช้หัวใหญ่ของเขาดันขาคุณ คุณก็ไม่ได้มีปฏิกิริยาอะไรมากนักถ่านหินเข้าใจแล้วว่าเจ้านายคนนี้สามารถถูได้แต่ไม่สามารถเลียได้ ไม่อย่างนั้นเขาจะไม่พอใจ เมื่อถึงเช้าวันรุ่งขึ้น มิกกี้ออกเดินทางต่อไปบนหลังของถ่านหิน เดินไปประมาณ 2 กิโลเมตร ดินใต้เท้าค่อยๆ กลายเป็นดินที่อ่อนนุ่ม สภาพแวดล้อมก็กลายเป็นหมอกหนาทึบ สารพิษและหมอกขาวผสมกันเป็นสีเขียวอ่อน เลมอนได้สูดลมหายใจเข้า ตาเป็นประกาย ในสารพิษนี้กลับมีพลังงานจิตวิญญาณเพียงเล็กน้อย ที่อ่อนแอจนไม่สามารถรับรู้ได้ เดินต่อไปอีกหลายสิบเมตรถ่านหินก้อนเล็กๆ กลับมีอาการขาอ่อนแรง ดูเหมือนจะมีอาการเป็นพิษ เมื่อเห็นสถานการณ์เช่นนี้ คุณเป่าลมหายใจออกจมูกของคุณขยับเบาๆ ไม่เห็นว่าสิ่งมีพิษรอบข้างถูกกระตุ้น ต่างก็ถูกคุณสูดเข้าไปในท้อง หมอกที่บดบังสายตาคน ก็หายไปด้วยความเร็วที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ทัศนวิสัยข้างหน้าก็เริ่มชัดเจนขึ้น จนกระทั่งพื้นที่หนองน้ำนี้ไม่มีพิษเหลืออยู่เลย แล้วคุณก็สะอึกขึ้นมา พอใจอยู่บ้าง หลังจากที่คุณขี่ถ่านหินผ่านหนองน้ำมีพิษได้อย่างง่ายดาย ภาพที่อยู่ข้างหน้าก็ปรากฏขึ้น ภูเขาล้อมรอบด้วยยอดเขาหลายลูก โอบล้อมหุบเขาลึกไว้ตรงกลาง เหมือนกับคุกขัง หุบเขากลายเป็นนักโทษ ลมเย็นพัดผ่านส่งเสียงหวือหวา เหมือนเสียงร้องไห้ นี่คือเทือกเขาโศกเศร้า จุดหมายปลายทางของคุณ และด้านหลังของคุณ กองทหารเหมือนฝูงชน ตามรอยที่หมีดำทิ้งไว้ เข้าสู่หนองน้ำพิษกำลังจะสั่งให้ทุกคนสวมหน้ากากป้องกันแก๊สพิษ สิ่งที่เขาเห็นตรงหน้ากลับทำให้เขาอึ้งจนพูดไม่ออก ที่บอกไว้ว่าคนธรรมดาหายใจเอาแก๊สพิษเข้าไป เบาก็แค่ร่างกายอ่อนแรง หนักก็ถึงขั้นเสียชีวิตในทันที เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว คุณวนเวียนอยู่ในเทือกเขาไหเหลา ก็ผ่านไป 3-4 วันแล้ว นอกจากจะได้สมุนไพรและสัตว์มีพิษธรรมดามาแล้ว นอกเหนือจากแมลงมีพิษ ไม่มีสิ่งใดที่คุณให้ความสำคัญ สิ่งเหล่านี้เป็นภาระที่ต้องพกพา ทิ้งไปก็เสียดาย ดังนั้นในเวลากลางคืน คุณจึงนำมันมาหลอมและดูดซับเพื่อเพิ่มพลังวิญญาณให้ตัวเอง ในใจคุณก็รู้สึกเสียดายเล็กน้อย ที่นี่ มีแค่นี้จริงๆเหรอ อีกหนึ่งวัน คุณขี่ถ่านหินไปเที่ยวในเทือกเขาไอหลาว การกวาดล้างชั่วคราวเสร็จสิ้น สีหน้าของคุณก็เริ่มมีความสุข เพราะจากผลตอบรับชั่วคราว น่าจะเป็นดอกไม้หิมะน้ำแข็ง ไม่ไกลจากที่นี่มีสนามเย็น กว้างหลายพันตารางเมตร และลึกจนมองไม่เห็นก้น บนก้อนหินก้อนหนึ่ง ดอกไม้หิมะที่สวยงามกำลังแกว่งไกวตามสายลมอ่อนๆ ดอกไม้หิมะที่สุกเต็มที่ แม้จะมีประสิทธิภาพเพียงเศษ1/10ของน้ำนมจากดิน แต่ก็ถือเป็นผลลัพธ์ที่ดี คุณยืนขึ้นบนหลังของถ่านหิน เข็มหนึ่งพุ่งตรงไปยังดอกน้ำแข็งทันที ในขณะนั้นเองเหตุการณ์ก็เกิดขึ้น น้ำในบ่อน้ำแข็งเริ่มเดือดพล่าน จากนั้นงูยักษ์ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง2 เมตรก็โผล่ขึ้นมา อ้าปากกว้างพุ่งตรงมาที่คุณ ที่นี่คืออาณาเขตของมัน ดอกน้ำแข็งคือสมบัติที่มันเฝ้ารักษา มันจะยอมให้ใครมาแย่งชิงไปได้อย่างไร ตลอดชีวิตของคุณติงเฮอ งูน้ำตัวนี้มีความสามารถไม่ธรรมดา มันได้กลายเป็นสิ่งวิเศษแล้ว มีพลังถึงขั้นสูงสุดของการฝึกพลัง ใกล้จะก้าวเข้าสู่ขั้นที่77แล้ว แต่ในสายตาของคุณ มันไม่ต่างจากไส้เดือนมากนัก คุณเลือกที่จะรวมพลังจิตไว้ที่นิ้วชี้ พุ่งตรงไปยังจุดสำคัญของงูน้ำ งูน้ำเพิ่งโผล่ร่างอันใหญ่โตออกมา อ้าปากกว้าง จุดสำคัญก็ถูกทะลุร่างตกลงไปในบ่อน้ำเย็น เลือดทำให้บ่อน้ำเย็นกลายเป็นสีแดงไปทั่ว แม้แต่การผสมพันธุ์ก็ไม่ใช่ยังกล้ามาอวดดีต่อหน้าฉัน ใครให้ความกล้าแก่นาย อ้าปากออกมาโดยไม่แม้แต่จะมอง ร่างกายตกลงบนหิน เปลวไฟพุ่งออกมาจากฝ่ามือ แทงลงไปในหินและขุดดอกน้ำแข็งออกมาทั้งราก นี่คือวิธีในการเก็บดอกน้ำแข็ง บันยูที่กลับมาหยุดชั่วครู่ถ่านหินลูกบอลที่อยู่ในป่าใหญ่ทางใต้ติดตามฉันมาหลายวัน แม้ว่ามันจะเป็นเพียงหมีเครื่องมือ แม้จะไม่มีผลงานแต่ก็มีความเหนื่อยยาก เมื่อคิดถึงตรงนี้คุณก็คว้าอย่างรวดเร็ว งูน้ำที่จมลงไปในบึงน้ำแข็งถูกคุณจับไว้ ไม่มีชีวิตเหลืออยู่แล้ว งูใหญ่ถูกโยนไปที่หน้าเมี่ยวฉิวทำให้เขาตกใจถอยหลังอย่างรวดเร็ว คุณบอกเมี่ยวฉิวให้กินมัน กินได้เท่าไหร่ก็กินเท่านั้น นี่คือโอกาสสำคัญของเธอ ได้ยินคำพูดนี้ เหมยฉิวเหมือนเข้าใจไม่เข้าใจก็เข้าไปใกล้ สังเกตอยู่พักหนึ่ง วางใจลงกัดลงไป เสียงดังกรอบ เหมยฉิวกุมปากครางครวญ เพราะกัดนี้เกือบทำให้ฟันใหญ่ของเขาหลุด คุณเองก็ประหลาดใจ งูน้ำนี้ก่อนที่จะวิวัฒนาการไม่มีเกล็ด แค่หนังงูธรรมดาเท่านั้น ไม่คิดว่าจะค่อนข้างเหนียวแน่น ตัดสินใจที่จะนำหนังงูนี้มาหลอมเป็นเครื่องมือวิเศษระดับต่ำ เช่นเสื้อผ้าป้องกันตัวให้พ่อแม่สวมใส่เพื่อที่ว่า ระดับที่ต่ำกว่า5ดินแดน5ผู้ปกครอง จะไม่สามารถคุกคามชีวิตของพ่อแม่ได้ ยังสามารถทำให้เสี่ยวทั้งได้อีกชิ้น ใช่แล้วยังมีเด็กผู้หญิงที่ลอสแองเจลิสอีกคน ก็สามารถทำได้อีกชิ้น 4 ชิ้นไม่ใช้พลังวิญญาณของฉันมากเกินไป ฟันด้วยมือจากระยะไกล พลังวิญญาณกลายเป็นคมมีด งูใหญ่ถูกผ่าท้องทันที เมี่ยวฉิวจึงเริ่มกินเนื้องูอย่างตะกละตะกลาม คุณใช้การรับรู้ชั่วคราว เพื่อสำรวจสภาพแวดล้อมรอบตัว และพบว่ามีสิ่งผิดปกติในบ่อน้ำเย็น ดังนั้นคุณจึงเก็บดอกไม้หิมะและกระโดดลงไป ดำดิ่งลงไปถึงก้นบ่อน้ำเย็น น้ำที่นี่ไม่เย็นอีกต่อไป แต่กลับมีความอุ่นเล็กน้อย มันคือสายแร่ไฟ นี่คือฐานของสมบัติล้ำค่าที่จะเกิดขึ้นในอีก100 ปีข้างหน้า แม้ว่าปัจจุบันจะไม่มีค่ามากนัก คุณก็ตัดสินใจเก็บมันไว้ในมืออย่างเด็ดขาด ตั้งใจจะพามันกลับไปที่ฉินโจวเพื่อเลี้ยงดูสายเลือดศูนย์ที่วิลล่าสวนกุหลาบ เมื่อคุณกลับมาถึงพื้นดิน พบว่าขนาดตัวของถ่านหินใหญ่ขึ้นอย่างเห็นได้ชัด คุณสงสัยว่ามันกินสาระสำคัญของมันไป ต่อไปจะได้สาระสำคัญหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับโชคชะตาของคุณเอง ไม่กี่ชั่วโมงต่อมา มู่ปิงจูนำกลุ่มคนมาถึงหานฐาน ภายในไม่กี่วัน คนที่เขานำมาลดลงเหลือไม่ถึงครึ่ง ส่วนใหญ่เสียชีวิตในเทือกเขาไอเหลา ทุกคนพบซากงูยักษ์นอนอยู่บนพื้น เฉินซงเข้าไปตรวจสอบ และพูดว่าเวลาตายไม่เกิน6 ชั่วโมง น่าจะเป็นฝีมือของหนุ่มน้อยผู้เป็นอาจารย์ หลังจากพูดจบ สายตาของเขาก็จับจ้องไปที่หนังงู ทันใดนั้นเขาก็รู้สึกตกใจ คุณหญิง เราอาจจะประเมินหนุ่มน้อยผู้เป็นอาจารย์ต่ำไป ระดับของเขาไม่ใช่แค่เพียงอาจารย์ในวิชากังฟูโบราณ ไม่อย่างนั้นเขาคงฆ่างูตัวนี้ไม่ได้ ในขณะที่ทั้งสองพูดคุยกัน หนึ่งในผู้จ้างงานวิ่งไปที่ขอบสหัน เขาอยากรู้จึงยื่นมือไปตักน้ำในสระทันทีที่สัมผัสเขาก็ส่งเสียงร้องด้วยความเจ็บปวด เห็นได้ชัดว่ามือของเขาเริ่มแข็งตัวเป็นน้ำแข็งอย่างรวดเร็ว และเคลื่อนไหวไม่ได้ในทันที เห็นดังนั้นสีหน้าของเฉินซงก็เปลี่ยนไปทันที ตัดมือเขาทิ้งซะ ไม่อย่างนั้นหัวใจของเขาจะถูกแช่แข็ง และเขาจะต้องตายแน่นอน ได้ยินคำของเฉินซง คนข้างๆไม่กล้าชักช้า ดึงดาบออกมาหั่นแขนของเขาทันที เฉินซงพูดเตือนคุณผู้หญิง เราควรออกเดินทางแล้ว ไม่จำเป็นต้องเสียเวลาในเทือกเขาไอเหลา มู่ปินจูกัดริมฝีปาก ใจไม่ยอมแพ้ เขาเตรียมการมานานขนาดนี้ เพียงเพื่อจะได้ดอกน้ำแข็ง ไม่คิดว่าสมบัติวิเศษที่เขาค้นหาจะถูกคนอื่นแย่งไปก่อน ลุงเฉินถ้าผมหาเขาเจอ จะมีโอกาสแลกดอกน้ำแข็งไหม เฉินซงส่ายหัว สำหรับผู้แข็งแกร่งระดับนี้แล้ว เงินทองก็เป็นเพียงตัวเลขเท่านั้น เว้นแต่จะนำสมบัติวิเศษที่มีมูลค่าเท่ากันมา และเป็นประโยชน์ต่อเขา อาจเป็นไปได้ที่อีกฝ่ายจะยอมแลกเปลี่ยน คุณผู้หญิง โปรดมองดูเศษหนังงูที่เหลืออยู่บนพื้น มันเป็นสมบัติที่หาได้ยากมาก เราถือว่าได้กำไรมหาศาลแล้ว ทหารราบก็รู้ดี ว่าตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะมัวแต่กังวลเรื่องนี้ จึงพากลุ่มคนออกเดินทางไป เมื่อค่ำคืนที่เทือกเขาไอลาวมีเงารางๆเคลื่อนผ่านไป มาถึงขอบของหานฐานอย่างเงียบเชียบ เมื่อเห็นศพงูยักษ์ที่ขอบหานฐาน สีหน้าของทหารเปลี่ยนไปทันที และเมื่อมองไปยังตำแหน่งที่ดอกไม้หิมะเคยเติบโตก็พบว่าไม่มีอะไรเหลืออยู่ หนึ่งในเสียงเหล่านั้นพูดขึ้น รีบส่งข่าวกลับไปยังสำนัก สัตว์ศักดิ์สิทธิ์ผู้พิทักษ์ถูกผู้แข็งแกร่งที่บุกเข้ามาในเทือกเขาไอเหลา สังหารแล้ว และสมบัติวิเศษก็ถูกขโมยไป ในขณะนั้นคุณไม่ได้รีบร้อนที่จะออกจากเทือกเขาไอเหลา แม้ว่าขนแกะที่นี่จะถูกคุณเก็บเกี่ยวไปจนหมดแล้ว แต่คุณยังสนใจผลไม้ป่าในป่าดงดิบลินหนาน บางสิ่งที่คิดถึงไม่รู้จบ สิ่งของที่นี่มีรสชาติที่วิเศษกว่าอาหารในโลกมนุษย์ เที่ยงวันของวันถัดมา คุณมาถึงขอบเขาไอลาโอ นั่งขัดสมาธิบนหลังหมีดำตัวใหญ่ คิ้วของคุณขมวดเล็กน้อย เพราะคุณพบว่ามีใครบางคนตามคุณมาสักพักแล้ว ไม่ยอมจากไป หรือว่าต้องการฆ่าและชิงทรัพย์ คนเหล่านี้สวมเสื้อคลุมสีดำเหมือนกัน และสวมหน้ากากกระดูกบาง น่าจะไม่ใช่พวกเดียวกับมู่ปินจู ขณะนี้มีคนหนึ่งพูดด้วยน้ำเสียงเคารพถึงข้อสงสัยในใจ ท่านผู้อาวุโสเด็กคนนี้ดูอายุไม่มาก สามารถปราบหมีดำได้น่าจะมีความสามารถอยู่บ้าง สัตว์ศักดิ์สิทธิ์อาจจะถูกเขาฆ่า ผู้อาวุโสฮึดเสียงเย็น เขาคนเดียวไม่มีความสามารถขนาดนั้น แค่เด็กหนุ่มอายุประมาณ 20 ปีเท่านั้น ถึงจะเป็นนักเต้นก็มีความสามารถได้แค่ไหน แต่เด็กคนนี้ต้องเป็นหนึ่งในสมาชิกกลุ่มที่ก่อคดีแน่นอน จับเขามาแล้วพากลับไปให้หัวหน้ากลุ่มตัดสิน หลายคนต่างตอบรับ หนึ่งในนั้นพูดขึ้นมาว่าท่านอาจารย์โปรดรอที่นี่สักครู่ พวกเราจะไปจับตัวเด็กคนนั้นมา คุณเองก็สังเกตเห็นความผิดปกติ ไม่นานนัก เห็นคน 7-8 คนเดินเข้ามาในท่าทีล้อมรอบคุณหมีดำตัวใหญ่ที่อยู่ข้างล่างขาหน้าเล็กน้อย แสดงท่าทีระมัดระวัง แต่ในสายตาของคุณ พวกเขาเป็นแค่มดปลวก คนหนึ่งถือดาบโค้งหันมาหาคุณพร้อมกับยิ้มเยาะ วันนี้นายโชคร้ายจริงๆ ถ้าไม่อยากเจ็บตัวก็ยอมจำนนซะ ไม่อย่างนั้นอย่าหาว่าเราดุร้าย เราจะตัดแขนขาของนายก่อนแล้วค่อยพาไป คุณมองพวกเขาด้วยสายตาเย็นชา ความสามารถของพวกเขาเมื่อเทียบกับโลกของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมแล้วไม่ถือว่าอ่อนแอ และกลิ่นเลือดที่ติดตัวพวกเขาก็ชัดเจนมาก มือของพวกเขามีเลือดคนติดอยู่ไม่มากก็น้อย คุณถามอย่างสงบว่าพวกคุณคือใคร หนึ่งในนั้นตอบด้วยรอยยิ้มว่าถ้าบอกออกไปคุณคงตายจากความตกใจ พวกเรามาจากอูเหมิน